สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน จันทร์ที่ 1 กันยายน 2025 นะครับ วันนี้Fear Greed Index 46 จากเมื่อวานนี้ 48 กับบรรยากาศวันหวยออก แล้วก็บรรยากาศที่ตลาดคริปโต อาจจะซึมๆนิดนึง หลายคนเป็นห่วง September Effect นะช่วงกันยายนเนี่ย เป็นช่วงที่ตลาดหุ้นตลาดคริปโตส่วนใหญ่เป็นเดือนของการช้อนของถูก นะครับ เมื่อคืนนี้พ่อใหญ่ไมเคิลเซเลอร์แกโพสต์ Saylor Tracker ชี้ให้เห็นว่า อาจจะซื้อบิตคอยเพิ่ม และแกก็โพสต์ Bitcoin ยังถือว่าราคาถูกอยู่นะ Bitcoin is still on sale นะ Bitcoin ช่วงลดราคา นะครับ ตลาดเจ้าเป็นวันหยุด Labor Day วันแรงงาน ข่าวคริปโตก็ค่อนข้างเบานิดนึง เมื่อวานนี้ผมพูดถึงดราม่าบนรถไฟฟ้า ก็ ผลตอบรับดีมากนะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์ ขอบคุณเพื่อนสมาชิก บางคนเรียนโรงเรียนเดียวกับผม เข้ามาคอมเมนต์บอกเอ้ยไม่รู้ว่าเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนนี้ ขอโทษเรื่องไมค์เมื่อวานนะครับ ไมค์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เมื่อวาน พูดห่างไมค์ไปนิดนึง แล้วก็มีหลายคนรู้สึกเหมือนกัน นะตรงเนี้ยผม ช็อกมาก นะช็อกมากว่า คือเมื่อวานเราพูดถึงเหตุการณ์บนรถไฟฟ้า แล้วก็พูดถึงการเปลี่ยนแปลงของสังคมว่า มันเปลี่ยนไปจริง ๆ ผมรู้สึกไปคนเดียวหรือเปล่า กับประสบการณ์ส่วนตัวของคนที่ เคยอยู่ที่ต่างประเทศนานและกลับมาเมืองไทยเนี่ย เห็นความแตกต่าง เยอะมาก เพื่อนสมาชิกคอมเมนต์เข้ามาบอกว่า จริงที่สุดครับ คิดถึงประเทศไทยในอดีต ท่านนี้บอกทุกอย่างเปลี่ยนไปเยอะครับ ยุคก่อนรู้จักกันทั้งหมู่บ้านมีอะไรช่วยเหลือกัน เดี๋ยวนี้นะ บ้านติดกันยังไม่รู้จักกันเลยครับ เดี๋ยวนี้ไทยเสรีด้วยอันตรายทำอะไรต้องระวังเยอะๆครับ ใช่เลยนะสมัยเนี้ย ยิ้มให้เพื่อนข้างบ้าน ยังไม่กล้าจะยิ้มเลยเพื่อน นะบางทียิ้มเนี่ยกลายเป็นว่าเราเป็นคนแปลกหรือเปล่า เราเขาต้อนรับเราหรือเปล่า นะ ท่านนี้บอกสังคมหดหู่ สะท้อนต่างคนต่างอยู่ เหินห่าง แคร์ใส่ใจกัน นะครับ ก็ใช่เลยนะ ท่านนี้บอกเน็ตไอดอลบางคนเสี้ยมคนรุ่นใหม่ ให้ไร้ความ respect ตั้งแต่ในห้องเรียนละ เด็กๆก็ชอบเยอะ เพราะมันไปเข้าข้างความรู้สึก เพราะในด้านของเขา รุ่น 90 แบบผมนั่งดูคอนเทนต์เหล่านี้ ได้จะทำใจ เป็นอีกประเด็นที่พูดยากนะ รุ่นปู่เราทวดเราก็มองว่าปู่เราเป็นคนที่แบบไร้กาลเทศะ รุ่นพ่อเราปู่เราก็มองว่าพ่อเรา ใช้ไม่ได้ รุ่นเรา รุ่นพ่อก็มองว่าโหรุ่นนี้ ไม่ให้เกียรติผู้ใหญ่อะไรประมาณนี้นะเป็น เรื่องที่พูดยาก แต่สำหรับเด็กรุ่นใหม่เจนใหม่เนี่ยเพื่อน เป็นอีกโมเดลหนึ่งเลยอะนะครับ อันนี้คือประสบการณ์ส่วนตัวนะ ผมไม่ได้พูดถึงเด็กรุ่นใหม่ทั้งประเทศทั่วโลก แต่ว่า เป็นอีกโมเดลหนึ่งเลย นะสมัยก่อนสมัยผมเนี่ย ถ้าผู้ใหญ่มาสอนอะไรหรือว่ามาแนะนำอะไรเนี่ย เราพร้อมที่จะฟังเรารู้สึกโชคดีว่าเฮ้ย ผู้ใหญ่เขาเอ็นดูเรานะเขามา พูดกับเรามาสอนเราเนี่ย แต่รุ่นเนี้ย โอกาสที่เราจะไปสอนใครแล้วแบบ ไม่หวังว่าเขาจะตอบกลับมาเนี่ย อาจจะยากนิดนึงนะอาจจะต้อง รอการกลับมาของคำพูดแรงๆนิดนึงก็เป็นได้ นะครับ ท่านนี้บอกว่าคนสมัยนี้ป่วยจิตเยอะเพราะเสพโซเชียลไม่เป็น สมัยก่อนผมเป็นนักเรียนขึ้นรถเมล์รถสองแถว มีแต่คนที่ขอถือกระเป๋าให้สังคมดีมีน้ำใจกว่านี้เยอะ ภาพนี้เพื่อนๆเป็นภาพที่ผมเกือบลืมไปเลย ขึ้นรถเมล์ ผู้ใหญ่ สมัยก่อนดึงกางเกงผมเลยดึงเข็มขัดผมเลยน้องมานั่ง ไม่รู้จักกันมานั่ง นะ ถือกระเป๋าให้อะไรให้ นะครับ แล้วก็ ไม่ใช่แค่ พฤติกรรมที่เปลี่ยนไปนะเมื่อวานเราพูดถึงว่าคนไทยใจร้อนขึ้น แล้วก็ไม่ค่อยประนีประนอมเท่าไหร่ แต่สถานที่ แต่ละที่ที่เราเคยไปเนี่ยเอาละวันเวลาเปลี่ยนไปเข้าใจว่า จิตวิญญาณความรู้สึกกลิ่นเนี่ยมันต้องเปลี่ยนไป แต่ ผมรู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปเร็วเกินไป นะ ผมไป ฟู้ดคอร์ทห้างแถวรัชดา ไม่มีคนไทยเลยแทบไม่มีคนไทยในฟู้ดคอร์ทเลย มีคนต่างชาติ ซึ่งก็ไม่ผิดที่เขามาเที่ยวมาทำงาน แต่แบบ คนขายในฟู้ดคอร์ทก็เป็นคนต่างชาติ นะ ให้ความรู้สึกเหมือน ผมอยู่ต่างประเทศ นะ แล้วก็ อาหารการกินเพื่อนๆ ผมไม่รู้ว่าผมเป็นคนเดียวหรือเปล่า เข้าใจว่าอะไรก็ตามที่เราชินตอนเด็กๆเนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะว่า เราคุ้นเคยกับรสชาติ ทุกคนที่เป็นคนไทยหลังเลิกเรียน เราจะรู้สึกว่าอาหารที่โรงเรียนเราหรืออาหารนั่งเรียนเนี่ยโคตรอร่อย แต่สมัยเนี้ย ผมไปกินอาหารที่ไหน ไปกินฟู้ดคอร์ทที่ไหนเนี่ย เหมือนซื้อเหรียญมีม ต้องเดาต้องสุ่ม ไปงานวัดไปงานแสดงไป อะไรก็ตามเนี่ยเพื่อน ซื้อของมา10ถุง กินได้3ถุงที่เหลือต้องรีบแจกชาวบ้าน รสชาติเปลี่ยนไป สมัยก่อนสมัยผมเด็กๆเนี่ย เดินเข้าไปในห้าง ได้กลิ่นวาฟเฟิล หอมมาเลยกินยังไงก็ กลิ่นหอมรสชาติก็อร่อย สมัยเนี้ย คุณไปงานไป ซื้อของกินซื้ออะไรเนี่ยกลับมาแล้วบางทีรู้สึกว่า เฮ้ยเราถูกหลอกป่ะเนี่ย กล้วยทอดมันก็ไม่ใช่กล้วยทอด ที่ถูกต้อง ไส้กรอกอีสานก็รู้สึกมันผิดผิดเพี้ยนเพี้ยน อาหารต่างๆของกินเล่นเนี่ยมันรสชาติมันต่างไปอย่างสิ้นเชิงกันเพื่อน อันนี้ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะมีใครรู้สึกอย่างนี้บ้างสมัยเด็กๆไปงานวัดเนี่ย ติดไป 20-30 บาทโอ้โห ของกินนี่ อร่อยทุกอย่างไม่ต้องเดา อิ่ม นะสมัยนี้แน่นอนค่าเงิน มันเปลี่ยนไปนะใช้เงิน ไปแค่ตลาดนัดไปงานวัดเนี่ย 300-400 ไม่มีค่าอันนี้ตรงนี้เข้าใจได้แต่เรื่องรสชาติเนี่ย เปลี่ยนไปจริงๆเวลาจะหาซื้ออะไรอร่อยเวลาจะสั่งอะไรทีเนี่ยต้องอ่านถ้าไม่มีรีวิวผมไม่กล้ากิน นะผมต้องอ่านรีวิวก่อนเลยว่าเฮ้ยอร่อยไหมอะไรยังไงถึงบางทีอ่านรีวิวเกือบ5ดาวสั่งมากินก็ ไม่ถูกปาก นะแต่สมัยก่อนไม่มีรีวิวไม่มีแรงสิ้นรู้แต่ว่าบ้านนี้เขาขายข้าวเม่าขายกล้วยทอด ร้านนี้เขาขายเย็นตาโฟ กินได้หมด อร่อยหมด หรือผมคิดไปเองเพื่อนๆ หรือผมคิดไปเอง นะ เมื่อวานนี้เพื่อนสมาชิกท่านหนึ่งคอมเมนต์เข้ามา เกี่ยวกับเรื่องการขับรถเหมือนกันนะการขับรถในประเทศไทยเขาบอกทะเลาะกันบนท้องถนนเยอะอันนี้เรื่องจริง นะแต่เรื่องนี้เพื่อนๆในฐานะที่ผม เคยอยู่ต่างประเทศเนี่ย ฝรั่งที่อเมริกาเนี่ย ถ้าสมมติ ฝรั่งทำอะไรผิดบนถนนนะสมมติมันเผลอปาดเข้ามาเนี่ยแล้วผมบีบแตร มันจะขอโทษ นะจะรู้สึกว่ากูผิดเองกูพลาดเอง แต่ถ้าเป็นประเทศไทยเนี่ยเพื่อน เราต่อคิวต้องนานคนแทรกเข้ามาคุณลองบีบแตรดิ อาจจะมีปัญหา นะ บางทีติดไฟแดงไฟเขียว คันหน้าเล่นโทรศัพท์ เป็นลุงคนแก่ผมบีบแตรหันมามองผมเหมือนจะหาเรื่องผม ซึ่งถ้าเป็นฝรั่งเนี่ยมัน ขอโทษข้าดูโทรศัพท์อยู่ นะครับ อันนี้ไม่ใช่ทุกคนอันนี้ประสบการณ์ส่วนตัวนะผมรู้สึกว่า ถ้าเราผิดแล้วเราขอโทษเนี่ย สังคมมันจะน่าอยู่ และถ้าเราขับรถแบบไม่ต้องเอาเปรียบชาวบ้านเนี่ย ประเทศไทยจะดีขึ้นเยอะ ก็ ว่ากันไปนะวันนี้ถือโอกาสมา บ่นถึงความรู้สึกแล้วก็พูดถึง ความแตกต่างที่เห็นได้ชัด ภาค2ต่อจากเมื่อวาน นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทางบ้านที่คอมเมนต์เข้ามานะขอบคุณ มีท่านหนึ่งหรือ 2-3 ท่านเนี่ยคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าเคยเรียนโรงเรียนเดียวผมนะเมื่อวานผมบอกว่าตอนประถมผมเรียนศรีวิกร ก็มีศรีวิกรหลายท่าน นะครับนี่คือข้อดีของการทำ YouTube มีคนคอมเมนต์เข้ามาบอกเฮ้ยเคยเรียนที่นี่หรือเปล่าปีที่แล้วก็มีคนคอมเมนต์เข้ามาบอกว่า เพิ่งรู้ว่าเควินเล่นคริปโต นะถ้าพูดคำว่าเควินเนี่ยแสดงว่ารู้จักผมเควินเป็นชื่อภาษาอังกฤษผมที่ไม่เคยใช้ที่เมืองไทย นะแต่คอมเมนต์เข้ามาแค่ว่าเพิ่งรู้ว่าเควินเล่นคริปโตแล้วก็เงียบไปไม่ให้รายละเอียดอะไรเลย นะครับ ก็ วันนี้ประมาณนี้ใครมีอะไรเสริมคอมเมนต์เข้ามาเช่นเคยนะครับการอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัยDuuTorPaiครับผม
บิตคอยจะขึ้นจะลงยังไงไม่รู้สีเริ่มวิ่งไปบนฟ้าแต่แกจะแพง XRP จะบินไปจะได้กลับมาแล้วจะยังไงต้องDuuTorPai BNB อยู่ในมือก็ถือต่อไปจะแค่มาเฮาหรือจะรวยล้นฟ้าต่อไปฟ้าจะยังไงไม่มีใครรู้แต่ขยับบอสตาร์เซซับและเชนรู้นำแต่เราไม่กลัวตลาดมันแรงมันคลื่นซัดใจโลกการเงินมันเปลี่ยนเร็วไปถ้าอยากรู้จริงๆต้องDuuTorPai ใครเล่นสั้นใครถือยาวก็แล้วแต่ไม่ต้องรีบอย่าใจร้อนให้ไวอนาคตคริปโตต้องDuuTorPai ใครจะรวยใครจะจนใครจะหลุดใครจะไปเรื่องของเหรียญเรื่องของใจไม่มีใครตอบได้ โฮเดียวกันไว้แล้ววันหนึ่งคุณจะเข้าใจ คำเดียวสั้นๆเราต้องDuuTorPai BNB อยู่ในมือก็ถือต่อไป จะแค่มา